สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาถทุกท่านค่ะ สวัสดีวันพฤหัสที่ตลาดไทนะคะ วันพฤหัสนะคะ ทุกวันพฤหัสเจอกันที่ตลาดไทโซนคลองถมค่ะเนี่ยค่ะ บรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ ตลาดไทจะเป็นตลาดที่กว้างมากค่ะ คนเยอะมากนะคะ ร้านค้าเยอะแยะเลยค่ะ เนี่ยค่ะป้านาถให้ชมบรรยากาศ ร้านป้านาถจะอยู่บริเวณเสาไฟนี้นะคะ ที่มองเห็นนี่นะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อะไรประมาณนี้ค่ะ อยู่ด้านหน้านี้นะคะ ไม่ได้อยู่ ตรงนี้ตายตัวนะคะ สลับกันค่ะ บางทีก็อยู่ฝั่งโน้นบ้างแต่หน้าเสาไฟนี้เลยนะคะ พิกัดเสาไฟเนี่ยค่ะ มาหาป้านาถได้นะคะ วันพฤหัสค่ะ วันพฤหัสตลาดไทโซนคลองถมนะคะ ทุกวันพฤหัสป้านาถจะอยู่ที่นี่นะคะ ส่วนตลาดอื่นยังไม่แน่นอนนะคะ ว่าจะไปที่ไหนวันไหนที่เคยไปแล้ว อยู่ๆเขาก็ ไม่ไปกันอะไรเงี้ยค่ะป้านาถก็ไม่ไม่ได้ไปนะคะ ก็ก็หยุด แต่ตลาดไทนี่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครนะคะ เป็นตลาดที่อยู่ใกล้บ้านค่ะป้านาถไม่ได้ไปช่วยใครค่ะ มาขายของที่ตลาดไทนะคะเนี่ยค่ะ ร้านป้านาถก็จะประมาณนี้นะคะ จะจัดร้านก็คือเดิมๆแหละค่ะ สินค้าก็จะมีเดิมๆขายไปบ้าง ซื้อมาใหม่บ้างนะคะป้านาถก็จะเน้นเหรียญหมุนเวียน เหรียญหมุนเวียน เหรียญพศสตังทอนนะคะ เหรียญหายากป้านาถไม่ค่อยมีนะคะ ก็จะมีแบบทั่วไปนะคะ เหรียญที่ ที่หาได้ง่ายทั่วไปตามท้องตลาดที่ทุกท่าน เคยสัมผัสเคยจับต้องมาแล้วนะคะ คือสตังทอน ตังทอนเหรียญหมุนเวียน แต่จะเน้น เน้นเหรียญที่พศที่จะผลิตน้อยหายากหน่อยนะคะป้านาถก็จะนำมาขายแบ่งปันค่ะ อย่างเช่น สิบ บาทหมุนเวียนนะคะ จะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ก็จะหายากเป็นอันดับสองรองจากสามสิบสามนะคะ และ สิบ บาทหมุนเวียนปี สองห้าสี่หนึ่ง ค่ะ ป้านาถก็จะ จัดมาเป็นชุดนะคะ ที่หาที่ที่ที่เหรียญผลิตน้อยนะคะ สิบ บาท สี่หนึ่ง สิบ บาท สี่สอง สามสี่ ห้าสาม อะไรประมาณนี้นะคะป้านาถมีแบ่งปันนะคะ ท่านใดที่ขาด เหรียญพศนะคะ ค่ะ ทักป้านาถมาได้เลยนะคะ ทักไลน์มานะคะ ไลน์ป้านาถนะคะ ศูนย์หกสองหกสองเจ็ดสองห้าห้าห้า ค่ะนะคะ แผงป้านาถแผงนะคะ ให้ชมแผงและราคานะคะ ชมนะคะ แผง ห้าสิบ บาทค่ะ เหรียญ ห้าสิบ บาทจะมีด้วยกันทั้งหมด สิบสอง วาระนะคะ ราคาขายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ค่ะ ใส่ใส่แผงใส่กรอบนะคะ ส่วน สอง บาทค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ สี่สิบเอ็ด วาระค่ะ สอง บาท สอง บาทตัวหนานะคะ สอง บาทนิกเกิลค่ะ สอง บาทนิกเกิลนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ ส่วนบาทที่เห็นนี่ไม่มีสองเก้านะคะ สามร้อยเก้าสิบ ค่ากรอบค่าแผงก็หมดไปแล้วเนาะ สามร้อยเก้าสิบ ถูกมากค่ะ ส่วนครุฑนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ครุฑ ครุฑจะมีหกเหรียญด้วยกันนะคะ ค่ะ หนึ่ง อ่า สิบบาทค่ะ สิบบาทไม่มีสามหนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบ มีสามหนึ่ง สองพันสองค่ะ ส่วนสิบบาทครุฑก็จะมีด้วยกันทั้งหมดหกเหรียญนะคะ ครุฑเก้าเหลี่ยม ครุฑเฉียงสองศูนย์ค่ะ อันนี้จะเป็นสิบบาท สิบบาทหมุนเวียนนะคะ เริ่มจากปีสามหนึ่งถึงหกศูนย์ค่ะ รัชกาลที่เก้านะคะ ครุฑเก้าเหลี่ยมเฉียงสองศูนย์ ครุฑบาทหนึ่งเจ็ด ครุฑสิบบาท ครุฑเฉียงสองสอง และครุฑตรงค่ะ ทั้งหมดรวมกันหกเหรียญนะคะ หกหน้าเหรียญค่ะ เนี่ยค่ะ พญาครุฑมหาบพิตรนะคะ เหมาะที่เป็นของฝากของขวัญนะคะ ของชำร่วยของสะสมนะคะ เนี่ยค่ะ ปนันมี ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ สตางค์นะคะ ใส่กรอบใส่แผงนะคะ ราคา หกร้อยเก้าสิบ ค่ะ ทั้ง ทั้ง ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ สตางค์ราคาเท่ากันนะคะ เริ่มต้นที่ปี สองสี่เก้าสาม นะคะ รัชกาลที่เก้าค่ะ เหรียญหมุนเวียนนะคะ ปีเริ่มแรก สองสี่เก้าสาม สิ้นสุดที่ปี สองห้าหกศูนย์ ค่ะ ค่ะ เหรียญ เหรียญหมุนเวียนในรัชกาลที่เก้า เยอะมากนะคะ เริ่มปี สองสี่เก้าสาม สองสี่เก้าสาม ถึง สองห้าหกศูนย์ เป็นเวลา หกสิบเจ็ด ปี โอ้โห เนาะ หกสิบเจ็ด ปีเลยนะคะ สองสี่เก้าสาม ถึง สองห้าหกศูนย์ โอ้โห เยอะมากค่ะ นานมากค่ะ แล้วเหรียญนะคะ เขาก็ต้องเยอะใช่ไหมคะ เพราะต้อง หกสิบเจ็ด ปี เหรียญก็จะเยอะมากค่ะ มีอะไรที่ให้เราเล่นกันสนุกสนานเลยแหละค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ เริ่มต้นที่ สองสี่เก้าสาม ถึง สองห้าหกศูนย์ เนี่ยค่ะ เป็น น่าจะเป็น หน้าเหรียญเดียวมั้งที่มีครบ นะ หน้าเหรียญตั้งแต่ สองสี่เก้าสาม ถึง สองห้าหกศูนย์ ใช่ค่ะ ห้าสิบ สตางค์กับ ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ น่าจะมีแค่นี้ค่ะที่ครบนะคะ ส่วนอื่นๆนะคะ เขาจะเริ่มผลิตมาปีกลางๆแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็บางปีที่ผลิตเขาก็จะหยุดไปใช่ไหมคะ ก็จะไม่เต็ม ไม่เต็มครบ ไม่เหมือน ยี่สิบห้า กับ ห้าสิบ สตางค์ใช่ไหมคะ ครบเลยนะคะ ครบ เอ่อ ครบปี ครบของ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเราอะนะคะ น่า น่าเก็บเนาะ ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ สตางค์ เอ่อ ปีที่ไม่ผลิตก็จะมี จะมีระบุไว้ค่ะ ปีห้าห้าห้าหกไม่ผลิต คือหยุดการผลิตอะค่ะ ด้วยด้วยเหตุใดไม่ไม่ทราบนะคะ แต่ไม่มีการผลิตค่ะ เออน่าจริงด้วยเนาะน่าเก็บเนาะอย่างหนึ่งบาทนี่เขาก็มีไม่ ไม่ไม่ครบพศเนาะหนึ่งบาท ก็จะมีขาดช่วงพศบางพศใช่ไหมคะยี่สิบห้าสตางค์ กับห้าสิบสตางค์เริ่มจากสองสี่เก้าสามจนถึงสองพันห้าร้อยหกสิบอืมใช่น่าคิดค่ะน่าคิดน่าเก็บค่ะ เนาะเก็บป้านาถบอกกล่าวเล่าให้ฟังให้เก็บไปเป็นข้อคิดน่ะนะคะเนี่ยค่ะ ใช่ไหม อย่างเหรียญบาทก็เริ่มจากสองเก้าถึงหกศูนย์เหรียญบาทพศใช่ไหมคะ ก็ไม่ครบ ใช่ไหมคะ มียี่สิบห้าและห้าสิบสตางค์อะค่ะ มีสองสี่เก้าสามนะคะมีปีสองสี่เก้าสามและ สิ้นสุดถึงสองห้าหกศูนย์ น่าเก็บค่ะน่าเก็บมากเลยเพราะครบ ครบพศ ตั้งแต่เริ่มผลิตเหรียญ ขึ้นมาใช้ในรัชกาลที่เก้าจนถึงสิ้นสุดของรัชกาลที่เก้านะคะ ค่ะยี่สิบห้าและห้าสิบสตางค์ อย่างปีอื่นๆอย่างอย่างสิบบาทใช่ไหมคะสิบบาทก็เริ่มจากปีสามหนึ่ง สามหนึ่งถึงหกศูนย์ก็ถือว่าไม่ครบห้าบาทก็จะมาเริ่มจาก ปีหนึ่งห้าก็จะเป็นครุฑ หนึ่งห้า แล้วก็อ่าใช่ห้าบาทเริ่มจากปีหนึ่งห้าแล้วก็มีเว้นบ้างก็ผลิตมาเรื่อยจนถึงปีหกศูนย์ก็เริ่มหนึ่งห้าก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่เริ่มตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ เริ่มตั้งแต่แรกเลยคือเริ่มจากที่การผลิตเหรียญออกมาใช้ในรัชกาลที่เก้าคือเหรียญยี่สิบห้าและห้าสิบสตางค์เริ่มจากปีสองสี่เก้าสามนะคะจนถึง สอง พันห้าร้อยหกสิบค่ะ นะคะฝากไว้ฝากไว้เป็นข้อคิดกันนะคะว่าน่าเก็บไหมนะคะค่ะ เนี่ยค่ะ ของป้านาก็จะมีประมาณนี้นะคะอ่าสั่งเป็นของของชำร่วยก็ได้นะคะของฝากของขวัญได้เลยนะคะค่ะ สั่งมาได้เลยนะคะเนี่ยค่ะมาหาป้านาถได้ที่นี่เลยนะคะเนี่ยค่ะเสาไฟที่เห็นนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะตลาดไทวันพฤหัสนะคะป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาถขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชมนะคะ กดติดตามป้านาถนะคะจะได้รับข้อมูลข่าวสารจากป้านาถก่อนใครค่ะสวัสดีค่ะ